สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน กับทางช่องนี้ก็คือช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ สวัสดี สมาชิก นะครับทุกระดับ และก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรก นะครับ คำเตือนนะครับของช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ก็คือ ทางช่องเรา นะครับ ไม่มี LINE แอดนะครับไม่มีกลุ่ม LINE ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีการส่งตัวเลขมงคลให้ในทาง LINE นะครับ ไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ด้วย นะครับ และ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เลขมงคลทั้งหมดนะครับเป็นเลขมงคลของ เพื่อนบ้าน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสปป.ลาวหรือว่าเวียดนามที่เรียกว่าฮานอยนะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายของ ฮานอยนะครับ ประจำวันที่30นะครับประจำวันที่30ก่อนที่จะวันที่30เข้ามาดู29กันนะครับวันที่29กัน 99% ไม่มาเสียดายนะทุกคน ของสมาชิกเนาะ สมาชิกเนี่ยตั้งแต่ระดับต้นเนี่ย โอ้โหไม่มา ผมก็ให้9เหมือนกันครับผมให้9กับ4เหมือนกันสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นอันนี้ขอโทษอย่างสูงนะครับผม แต่ ทุกคนใครได้ดูเลขธูปครับ เลขธูปเนี่ยผมจุดทางตรงนะ แต่ว่าด้ามธูปมันกลับหัวครับ ด้ามธูปมันกลับหัว นะครับนี่ดูสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางจะเห็นเป็นรูปนี้ครับ ในโพสต์ชุมชนนะครับในโพสต์ชุมชน นี่ครับดูเลขธูปครับ ดูครับกลับหัว ที่จริงเป็น902ใช่ไหมครับอันนี้ก้านธูปก็อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วดูครับเด่น0นะครับนี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางนะที่เห็นบางท่านบอกว่าทำไมไม่เห็นนะครับ ก็คือ0เห็นไหม06มี06นะครับ06เสียดาย01มีไหม01ไม่มีนะครับ04ก็ไม่มีแต่มันจังๆนี่ไง06กลับหัวดูเอาทุกคนกลับให้มาเป็น06อ่ะ ที่จริงจะเป็น09นะแต่กลับให้มาเป็น06ตรงๆเลยนะครับ806แต่เลขทูปเป็น9ไอ้706 06 เด่น0เนาะ0มา2ตัวแล้วก็06สำหรับเลขธูปตาไข่นะครับ อ่ะดูในนี้ตัวนี้ไม่มาอยู่แล้วเลข5ไม่มานะครับ5โมงครับ8 6 0 8 2ครับ82 6โมงครับ รอบ6โมง8 6 7 3 8 1ทุ่ม3 0 1 0 4โอ้ยนะครับ มาตามเวลารอบหนึ่งก็คือเลข0เลข0มาเยอะมาก เนาะ เดี๋ยวดูสปป.ลาว เราดูสลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจ ลาวพัฒนาต่อไปนี่2ทุ่มกว่า 9234 พวกนี้ผมชอบตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่ผมชอบนะ เป็นความชอบส่วนบุคคล นี่ <coughs> 9อีกแล้ว <laughs> จะมาไหม ไม่รู้นะครับ 9 4 8 2 3ตัวถ้าไม่มาในนี้ก็อาจจะ ขาดไปแต้มหนึ่งหรือว่า ขาดไปตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยมีโอกาสมาเยอะนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ